เครื่องเทคที่หนึ่งร้อย นะครับ หลังจากที่ได้อธิบายให้ทราบถึงตัวบัตร Hearst Smart Purse ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเนี่ยผมจะสอนวิธีการใช้ตัวเครื่องนะครับด้วยความซึ่งในการใช้บัตร Hearst Smart Purse ตัวนี้เนี่ยเราจะต้องใช้คู่กันกับเครื่อง ตัวนี้นะครับ ซึ่งเรียกว่าเครื่อง เอส เก้าสิบ ตัวเครื่องนี้จะมีลักษณะคล้ายๆกับเครื่อง Mobile อี ดี ซี ที่สาขาใช้กันทั่วไปนะครับ เช่นเครื่องรูดเงินของแบงก์กสิกร หรือไม่ก็เป็นเครื่องรูดเงินของแบงก์กรุงเทพนะครับ แต่ว่าตัวเครื่องตัวนี้เป็นตัวเครื่องพิเศษที่จะใช้กับตัวบัตร Hearst Smart Purse นะครับอ่ะทีนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่าในตัวเครื่องนี้มีส่วนไหนสำคัญบ้าง แล้วก็มีเมนูต่างๆยังไงบ้างนะครับ เริ่มแรกก่อนนะครับ เป็นเรื่องของตัวกระดาษที่ต้องใช้กับตัวเครื่องนะครับ เหมือนกับเครื่อง Mobile อี ดี ซี เลยนะครับ วิธีการเปลี่ยนกระดาษหรือใส่กระดาษใหม่นะครับ ให้เราทำการงัดปุ่มด้านบนตรงนี้เพื่อเปิดฝาออกมานะครับ แบบนี้ พองัดเสร็จปุ๊บเราสามารถเปิดฝาออกมาได้ นะครับ ด้านในก็จะมีกระดาษที่ผมใส่อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นการเปลี่ยนกระดาษก็แค่เอากระดาษใหม่มาใส่ลงไป นะครับ โดยหันตัวที่เป็นส่วนม้วนๆเนี่ยใส่ลงไปด้านในแบบนี้ นะครับ ไม่ยาก แล้วก็สามารถปิดฝาได้เลย แต่ประเด็นที่ต้องฝากย้ำเตือนก็คือว่าตัวกระดาษเนี่ยมันเป็นกระดาษที่มีความพิเศษก็คือว่ามันเป็นกระดาษสีขาวทั้งแผ่น ซึ่งมีสองหน้านะครับ หน้าที่ถูกต้องเนี่ยเป็นหน้าที่ต้องเอาไว้ด้านนอกสำหรับการพิมพ์ข้อมูลต่างๆนะครับ ถ้าเราอยากทราบว่า หน้าที่เราใส่เนี่ยเป็นหน้าที่ถูกต้องหรือเปล่านะครับ ให้ใช้วิธีการเอาเล็บมือขูดไปที่กระดาษ นะครับ ฝั่งที่ถูกต้องเนี่ยถ้าเกิดเราเล็บขูดไป จะขึ้นเป็นขีดสีดำๆแบบนี้นะครับ ฝั่งนี้เนี่ยเป็นฝั่งสำหรับการพิมพ์ข้อมูล ซึ่งจะต้องนำเอาไว้ด้านนอกนะครับของตัวเครื่อง ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยถ้าเราลอง ขูดดู นะครับ จะสังเกตว่า จะไม่มีแถบสีดำขึ้นมา เหมือนกับฝั่งนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งที่เราต้องเอาไว้ด้านนอกนะครับอ่ะผมจะลองใส่กระดาษลงไปนะครับ แบบเดิมนะครับ เอาส่วนที่เป็นม้วนๆเนี่ยใส่ลงไปด้านใน นะครับ แล้วก็ปิดฝา เรียบร้อยครับ อย่างที่บอกครับอย่าลืมว่าฝั่งที่อยู่ด้านนอกจะเป็นฝั่งเป็นฝั่งที่เมื่อเราเอานิ้วมือขูดหรือหาอะไรขูดก็แล้วแต่ จะมีสีดำขึ้นมาแบบนี้นะครับ เป็นฝั่งที่จะใช้ในการพิมพ์ข้อมูล นะครับ อ่าผมจะทำการฉีกกระดาษออก เสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนแรกในการใส่กระดาษของเครื่อง เอส เก้าสิบ นะครับ ต่อไปครับให้สังเกตตรงด้านข้างของเครื่องนะครับ ต้องบอกว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องที่ทำงานระบบออฟไลน์ คือหมายความว่าในการใช้งานเนี่ยประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะไม่มีความจำเป็นต้องต่อสายโทรศัพท์หรือสายอะไรก็แล้วแต่ สามารถใช้แบบนี้ได้เลยนะครับ แต่เราจะมีช่องสำหรับการเสียบสายโทรศัพท์เอาไว้ครับตรงนี้ นะครับ ช่องตรงนี้เนี่ยเราจะใช้ในกระบวนการของการสรุปยอดและส่งข้อมูลนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับเครื่อง Mobile อี ดี ซี คือการทำ Settlement สรุปยอดนะครับ แต่ที่บอกว่า step นี้เนี่ยจะเป็น step สุดท้าย ซึ่งจะต้องมีการต่อสายโทรศัพท์ เพื่อเปลี่ยนจากระบบออฟไลน์กลายเป็นระบบออนไลน์ แต่ step ที่เหลืออื่นๆ ไม่มีความจำเป็นต้องต่อสายโทรศัพท์ สามารถใช้ตัวเครื่องเดียวๆได้เลยนะครับ อันนี้คือช่องสำหรับการใส่สายโทรศัพท์นะครับ ส่วนช่องด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นช่องสำหรับการชาร์จแบตให้กับตัวเครื่องนะครับอ่ะทีนี้ตอนนี้เนี่ยตัวเครื่องปิดอยู่นะครับ วิธีการเปิดนะครับ ให้ดูที่ปุ่มสีแดงด้านบนนะครับ คือปุ่มนี้ ปุ่มนี้เป็นปุ่มซึ่งสำหรับใช้ในการเปิดและปิดตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปิดเครื่องนะครับ ด้วยการกดปุ่มสีแดงตรงนี้ค้างไว้ พอกดแป๊บหนึ่งครับ ตัวเครื่องเนี่ยจะทำการบูตเครื่อง หน้าจอจะสว่างขึ้นมานะครับ ตอนนี้รอสักครู่หนึ่งนะครับกำลังทำการบูตเครื่องอยู่ พอผ่านไปสักพักนะครับ บูตเครื่องเสร็จปุ๊บเนี่ย หน้าจอจะแสดงคำว่า รหัสผู้ใช้แบบนี้นะครับ หมายความว่าตัวเครื่องนี้ต้องการให้เราใส่รหัสผู้ใช้ลงไป เพื่อเริ่มการใช้เครื่องนะครับ รหัสในการใช้ก็คือเลขศูนย์ทั้งหมด แปด ตัวครับ คุณสามารถกดลงไปได้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ต่อให้เรากดเกินนะครับ ตัวเครื่องก็ทำการล็อก digit อัตโนมัตินะครับ ผมกดศูนย์ลงไปเรียบร้อยครับทั้งหมด แปด ตัว แล้วกดปุ่ม Enter พอเสร็จปุ๊บเนี่ย ตัวเครื่องจะแสดงคำว่า รหัสผ่าน แบบนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนครับ ตัวรหัสผ่านเนี่ยก็เหมือนกับรหัสผู้ใช้นั่นแหละ ก็คือตัวเลขศูนย์ทั้งหมด แปด ตัวนะครับ อย่าลืมนะครับว่ารหัสผู้ใช้และรหัสผ่านเป็นตัวเลขเดียวกันคือเลข ศูนย์ แปด ตัว พอใส่รหัสผ่านเสร็จปุ๊บนะครับ ก็แค่กดปุ่ม Enter สีเขียวแบบนี้นะครับ หน้าจอก็จะดึงมาที่หน้าจอเมนูหลักแบบนี้นะครับ อันนี้คือเราสามารถเปิดเข้ามาทำการใช้เครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือปุ่มในการเปิดและปิดเครื่อง ต่อไปนะครับจะให้ดูทางด้านซ้ายของตัวเครื่อง มุมซ้ายเนี่ยจะมีปุ่มสีน้ำเงินทั้งหมด สี่ ปุ่ม ปุ่มนี้เนี่ยเป็นปุ่ม Hotkey หรือว่าเมนูลัดนะครับในการใช้เมนูต่างๆ ต้องบอกงี้ก่อนว่าตรงด้านล่างของปุ่มเมนูลัดตรงนี้จะมีปุ่มสีน้ำเงิน มีภาษาอังกฤษคำว่า F U C F U N C นะครับ ซึ่งย่อมาจากคำว่าฟังก์ชัน ในปุ่มฟังก์ชันจริงๆเนี่ยจะเป็นปุ่มรวมเมนูทั้งหมดของตัวเครื่อง แต่ทีนี้เนี่ยตัวเครื่องมีการเพิ่มปุ่ม Hotkey เพื่อเราสามารถทำงานได้ง่ายและเร็วขึ้น ขึ้นมาตรงนี้ทั้งหมด สี่ ปุ่ม ก็คือปุ่ม เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม แล้วก็ เอฟ สี่ นะครับ ซึ่งเมนูย่อยตรงนี้เนี่ยก็จะรวมอยู่ในปุ่มฟังก์ชันนี่แหละนะครับ แต่ในการทำงานเนี่ยเราต้องการความรวดเร็วนะครับ เราก็ใช้ปุ่ม Hotkey นี่ถามว่าปุ่ม Hotkey ตัวนี้เนี่ยใช้ทำอะไรบ้างนะครับ ปุ่มบนสุดตัวนี้เนี่ยจะเป็นปุ่ม เอฟ หนึ่ง ซึ่งใช้ในการตัดยอดนะครับ หรือการแลกแต้ม e-คูปอง ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังต่อไปว่าปุ่มนี้ใช้งานยังไงนะครับ ปุ่มที่สองคือปุ่มที่ใช้ในการ cancel นะครับ ในกรณีที่เราทำการตัดยอดหรือเลือกแพ็กเกจผิด แล้วเราต้องการ void ข้อมูลเก่าออก เราต้องใช้ปุ่มตัวนี้ครับคือปุ่ม เอฟ สอง ปุ่ม เอฟ สาม ครับคือปุ่มสำหรับการเช็คข้อมูลผู้ถือบัตร ปุ่มนี้เป็นอีกหนึ่งปุ่มสำคัญนะครับ ซึ่งทางสาขาต้องใช้ทั้งตอนที่ลูกค้ามาติดต่อที่หน้าสาขา และหลังจากที่ใช้บัตรเรียบร้อย ปุ่มนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่บอกว่าบัตรที่ลูกค้าถือมาเนี่ย มี voucher package อะไรอยู่ด้านใน และลูกค้าเหลือสิทธิ์ในการเช่ารถจำนวนกี่วันนะครับ คือปุ่ม เอฟ สาม ตัวนี้ และสุดท้ายครับปุ่ม เอฟ สี่ ตัวนี้เป็นปุ่มซึ่งใช้ในการสรุปยอดและส่งข้อมูล ถ้าเปรียบเทียบกับเครื่อง Mobile อี ดี ซี ก็คือการทำ Settlement นั่นเองนะครับ อันนี้คือปุ่ม Hotkey นะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้ก็จะมีปุ่มลูกศรเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ มีในส่วนของตัวเลขนะครับหนึ่งถึงศูนย์ นะครับ ซึ่งตัวเลขตรงนี้ต้องบอกว่าในการตัดบัตรจริงๆนะครับ เราจะใช้หลักการการตัดเด็ก